อยู่ในอันนี้ไปได้ได้ได้ถ่ายมาจากพระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคลที่พนมเปญนะครับที่พระราชอาณาจักรกัมพูชาอันนี้ครูไปถ่ายมาก็จะขวามือเนี่ยเป็นที่อยู่ในพระพระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคลส่วนซ้ายมือนั้นอยู่ในพิพิธภัณฑ์อันนี้เขาก็ก็ใช้อยากจะเล่าให้ลูกศิษย์ฟังและท่านผู้ชมฟังว่า มโหระทึกในไทยนั้นเราไม่ได้แบ่งประเภทแต่ว่าถ้า อยู่ในกัมพูชานั้นแบ่งประเภทด้วย ถ้าเป็นแบบ อ้วนๆป้อมๆหน่อยเนี่ยตัวนี้จะเรียกว่าเขาเรียกว่าเอ่อ เอ่อสโกเพลียงก็คือกลองฝนนั่นเอง นะครับจะใช้ในเวทีเรียกฟ้าเรียกฝนเพื่อความสมบูรณ์แต่ถ้าผมผอมหน่อยเอวคอดๆหน่อยเนี่ยอันนี้ก็เป็นกลองเป็นกลองเอ่อ ธรรมดาเป็นกลองมโหระทึกเนี่ยมโหระทึกเนี่ย ก็จะใช้ประโคมปกติอันนี้เขาจะแบ่งชัดเจนนะครับแต่ของไทยเราก็ก็ไม่ได้แบ่งก็เป็นมโหระทึกปกติจะรูปทรงไหนก็ก็ใช้ประโคมไปไม่ได้ว่ากัน อันนี้ว่าได้เรื่องของมโหระทึกครับต่อไปเป็นเรื่องของกังสดาลครับ